สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องเจ๊ไก่สรรหามาแชร์อีกเช่นเคย วันนี้จะเป็นสูตรพอกหน้าลดความหมองคล้ำ ทำให้ผิวกลับมาชุ่มชื่น ผิวที่แห้งกร้านของหมู่เจ้าจะกลับมาชุ่มชื่นภายใน 7 วัน ง่ายมาก วิธีใช้ก็คือต้องพึ่งน้องกล้วยๆ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือกล้วยหนึ่งลูกแบบนี้ นี่ กล้วยจะใช้เป็นกล้วยหยังก็ได้ กล้วยน้ำว้าแบบนี้ก็ได้ อุ้ย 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 ยิ่งฉ่ำยิ่งดีนะกล้วยอ่ะ อันนี้ขนาดสุกแบบเที่ยเดี๋ยวได้เนี่ย <laughs> หลังจากนั้นก็ทำการบดกล้วยเลย จะปั่นก็ได้นะ แต่ว่าเจ๊ไก่ก็คือเหมือนเดิม เดี๋ยวแกะก่อน นี่เห็นไหม เปลือกมันติด ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าเนี่ย ถ้ามันสุกมาก มันง่อมแห้ง เปลือกมันก็จะติดแบบนี้ ก็ไม่ค่อยนิยมกิน บดเลย ใช้เลยหนึ่งลูก ตรงไหนที่มันแบบแข็งๆ เราก็เก็บทิ้ง เสียดายแฮง กล้วยเป็นหน่วย <laughs> ไม่ใช่กล้วยเป็นหน่วยนะ กล้วยเป็นสวน สวนใครไม่รู้ ไม่ใช่สวนเรา ทำให้เละที่สุดเท่าที่จะทำได้ คลำดู ใส่มือของเฮานี่ละคลำเบิ่ง นี่ เมื่อเราได้กล้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยนมจืดเลย ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นใช้ช้อนโคเลให้เข้ากัน โอ้ย เย็นอะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายบ่ กล้วยนะ บอกเลยว่ามันช่วยในเรื่องความหน้าขาวใส แล้วก็ชุ่มชื่นมากๆ สูตรนี้ลดอาการหมองคล้ำ ลดอาการผิวแห้งกร้านได้ดี หอม และที่สำคัญกลิ่นมันก็คือหอมเหมือนนมกล้วยอะ ผู้ใดเคยกินนมที่ผสมกล้วยอะ กลิ่นประมาณเดียวกัน จากนั้นก็ล้างหน้าทำความสะอาดให้เรียบร้อย โอ้ น่าจะใส่นมเยอะเกินหรือเปล่า แต่ก็ได้อยู่ค่ะทุกคน แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดล่ะ แล้วแต่คุณใช้เลย นวดแล้วก็วนๆ ลงไปเลยประมาณสัก 3 นาที สูตรข่อย ข่อยมักนวดเด้ แต่ว่าถ้าใครไม่นวดก็ได้นะ พอกไว้เฉยๆ ก็ได้คือเก่า นวดก่อนสัก 3 นาที เราก็จะพอกไว้อีกครึ่งชั่วโมง หอม กลิ่นนี้แบบสูตรนี้หอมมากเลย โอ้ย ต้องทำทุกวันแล้วนะ นี่ กลิ่นนี้ผ่าน สูตรนี้เป็นธรรมชาติล้วนๆ มาก หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้เลยค่ะทุกคน ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ แต่ว่าถ้าใครจะทิ้งไว้ 20 นาทีก็ได้
โพะกล้วยลงไปอีกจักหน่อยหนึ่ง นี่ สามารถพอกที่ลำคอได้ ตัวได้ ตรงไหนแห้งกร้านเราเติมกล้วยลงไปเยอะๆ แต่ระวังแต่มันสิหยด โอเค ทิ้งไว้เลย 20 นาที แต่ส่วนเจ๊ไก่จะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง และนี่คือการพอกหน้าไว้ 20 นาที จะมีความตึงมากๆ เลยนะคะทุกคน ใช่ 20 สิ น่าจะครึ่งชั่วโมง <laughs> โอ้ย ตึงมาก